สวัสดีครับ วิดีโอนี้ก็จะเป็นวิดีโอสอนการใช้งานคำสั่ง Explode นะครับ หรือว่า Explode View ในรูปแบบคำสั่งของ BricsCAD ที่อยู่ในเวอร์ชัน Mechanical นั่นเองนะครับ คำสั่ง Explode หรือว่า Explode View นะครับ ก็จะอยู่ในบทหมู่ที่เป็น Assembly นะครับ จะอยู่ที่ด้านบนตรงนี้เลยนะฮะ สำหรับคุณสมบัติของเขาเวลาเราใช้งานคำสั่ง Explode นะครับ ก็จะเป็นการระเบิดนะครับ กระจายในส่วนของชิ้นงานที่เป็น Assembly ออกมา เพื่อให้เราเห็นนะครับในเรื่องขององค์ประกอบต่างๆ ไม่ว่าจะเป็นการฉายแบบในหน้าต่างของ Drawing หรือว่า Layout นะฮะ หรือว่าการฉายแบบในหน้าแบบโมเดลแบบ Animation นั่นเอง เดี๋ยวเรามาดูก่อนนะว่าในส่วนของการใช้งานคำสั่ง Explode ตัวนี้มีปัจจัยอะไรบ้างนะครับที่เราจะต้องมีนะครับ ลำดับแรกเลยคือในเรื่องของตัวที่เป็น งาน Assembly นะครับ ชิ้นงานที่จะ Export ออกมาได้นะครับ จะต้องมีองค์ประกอบที่เราทำการประกอบกัน ทุกอย่างนะครับ จากตัวที่เป็นคำสั่งชุด สาม ดี Constraint แล้วจะต้องเป็นชิ้นงานที่มาจากฝั่งของ Assembly นั่นหมายความว่าถ้าเรามีชิ้นงาน Solid เข้ามานะครับ แล้ว ทำการประกอบกัน เราต้องแปลงชิ้นส่วนเหล่านี้ให้กลายเป็น Component ด้วยนะครับ เพื่อที่จะ ให้ทราบในเรื่องของตัวที่เป็น Assembly ที่เราติดมานั่นเองนะฮะ ยกตัวอย่างชิ้นงานชิ้นนี้นะครับ ชิ้นงานชิ้นนี้เราจะเปิดแท็บตัวที่ชื่อว่า Mechanical Browser ขึ้นมา เพื่อที่จะดูองค์ประกอบต่างๆนะครับ เราสังเกตง่ายๆอย่างแรกเลยนะครับ จะต้องมีตัวที่เป็น Constraint หรือว่าตัวที่เป็นการสร้างความสัมพันธ์กับวัตถุในรูปแบบต่างๆ เช่นการร่วมศูนย์ การสวมเอย การ ผิวสัมผัสผิว หน้าแปลนสัมผัสหน้าแปลน ตรงนี้เนี่ยเราจะต้องสร้างเขาขึ้นมาก่อน ลำดับที่สองคือในเรื่องของตัว part นะฮะ จะสังเกตเห็นว่าตรงนี้เป็น part assembly นั่นหมายความว่าเขามีการ insert ตัวที่เป็น assembly เข้ามาแล้วแปลงให้เป็น component เราสามารถที่จะย้อนกลับไปดูในคลิปวิดีโอก่อนหน้านะครับ เกี่ยวกับการ add ตัว assembly เข้ามา แล้วก็การประกอบโดยใช้คำสั่งที่อยู่ใน สาม ดี constraint นั่นเองนะฮะ ทีนี้พอเราได้แบบนี้เรียบร้อยปุ๊บนะครับ เราจะไปที่คำสั่งที่อยู่ในชุดของ Ribbon Tool เลยนะฮะ กด drop down ลงมาเราจะเจอกับชุดคำสั่งที่ชื่อว่า Explode นะครับ สำหรับตัวแรกนะครับ เราจะให้ดูในเรื่องของตัวเงื่อนไขของเขาก่อนนะครับ เงื่อนไขด้านล่างเนี่ยก็จะมีในรูปแบบของการดึงออกมาเป็นแนวเส้นตรง หรือว่าแนว linear นะครับ การดึงออกมาแบบ auto นะครับ ดึงออกมาแบบ manual ก็คือเลือกทิศทางในการจัดวางองค์ประกอบของการทำภาพระเบิดเองนะฮะ ส่วนที่สำคัญที่สุดเลยคือในเรื่องของตัวที่เป็นทิศทาง ตัวนี้นะครับ ถ้าเราเข้าสู่โหมดของคำสั่ง Explode แล้วเรียบร้อยนะครับ ให้เราทำการเลือกคลุมวัตถุที่เราต้องการก่อนเลยลำดับแรกนะฮะ คลุมไปทั้งหมดเลยนะครับ หรือว่าคลุมในส่วนที่เราต้องการทำภาพระเบิดนั่นเองนะครับ ส่วนที่สองเราจะกำหนดในตัวที่เป็นทิศทางนะครับ อันนี้ผมจะเลือกทิศทางในแนวตามแกนละกัน หรือเรียกว่าแนว linear นะครับ ตัวนี้ก็จะเคลื่อนไหวออกเป็นแนวตรง ลำดับต่อมาเขาจะให้เราระบุในส่วนของทิศทางตามแนวแกน ยู ซี เอส นะครับ นั่นหมายความว่าตัวนี้จะอ้างอิงตามแนวแกน ยู ซี เอส ทั้งหมด ถ้าแกน Z พุ่งขึ้นนะครับ เราสามารถเลือกที่แกน Z ได้เลย หรือว่าถ้าแกน Y พุ่งไปตามทิศทางของที่ต้องการดึงออกนะครับ เราก็สามารถที่จะเอาเมาส์มาคลิกหรือว่าพิมพ์ Y และ Enter ได้เลย ณ ส่วนตรงนี้นะครับ ต้องระวังในเรื่องของการดึงเข้าดึงออกนะครับ เพราะว่าวัตถุแต่ละตัวนะฮะจะไม่เหมือนกันนะครับ ตรงส่วนนี้ผมจะเลือกเป็นแนวแกน Y แล้วกันนะครับ หากเราเลือกแล้วนะครับ ทิศทางของตัววัตถุเนี่ยจะจะพุ่งไปตามแนวแกนนั่นเองนะครับ เดี๋ยวผมจะลองเลือกเลยนะครับ Y อ่ะเสร็จแล้วเรียบร้อย เราจะสามารถดึงวัตถุในแนวแกน Y ได้เลยนะฮะแบบนี้เห็นไหมครับ เราสามารถกำหนดตัวที่เป็น distance หรือว่าระยะทางของตัววัตถุได้นะครับ อันนี้แล้วแต่ว่าเราจะเลือกกำหนดแบบไหนนะฮะ หรือว่าพอประมาณก็จะเป็นการวางวิวแบบนี้เลยทันที เรียบร้อยปุ๊บเราจะกด enter เพื่อเป็นการยืนยันคำสั่ง หน้าต่างเขาจะสวิตช์ให้สู่โหมดที่เรียกว่า Block Editor นั่นหมายความว่าถ้าเกิดเราต้องการเซฟตัวที่เป็นรูปแบบของภาพระเบิดตรงนี้นะฮะ เราสามารถกดเซฟที่อยู่ด้านบนได้เลย ตรงนี้เรียกว่า Save Block นะครับ กดเซฟปุ๊บนะครับ ตัวโปรแกรมก็จะเซฟ ให้เราสังเกตที่ตัว Mechanical Browser เราอีกทีหนึ่งนะฮะ หากเราเลื่อนลงมาด้านล่างสุดนะครับ ตรงนี้จะมีคำว่า Representation นะครับ ตรงนี้ให้เรากด drop down ลงมานิดนึง เราจะเจอกับคำว่า Linear ตัว Linear นะครับ เราสามารถที่จะเล่นในส่วนของตัวที่เป็นรูปแบบของ Animation ได้นะครับ รวมถึงฉายภาพออกไปในหน้าต่างของ Drawing สอง ดี ได้ด้วยเช่นเดียวกัน ตรงส่วนนี้นะครับ เราสามารถคลิกขวานะครับ เลือกไปที่ตัวเขานะครับ ดับเบิลคลิกเข้าไปเลยนี่ฮะ ตรงนี้นะฮะ เราสามารถที่จะดู step ในการเคลื่อนที่ของเขาได้ว่าจะมีการเคลื่อนที่ไปที่ step ใด หรือนะครับ เราสามารถที่จะคลิกขวาตรงนี้นะฮะ เพื่อที่เข้าสู่โหมด Animate Animate ตัวนี้จะเป็นปัจจัยในการที่เราจะเห็นภาพ Animation ในการเคลื่อนไหวขององค์ประกอบของงาน Assembly เราได้นะครับ เพราะฉะนั้นนะฮะ ถ้าเราลองกด Animate นะครับ แบบนี้ เราจะเห็นภาพเคลื่อนไหวขององค์ประกอบเราทันที ก็องค์ประกอบเนี่ยจะแสดงผลในการยืดของเราทั้งหมดนะครับ เป็นเหมือนในรูปภาพตรงนี้เลยนะฮะ ทีนี้วิธีการต่อจากนี้ก็คือถ้าเกิดเราเจอแบบนี้ปุ๊บนะครับ เราสามารถคลิกขวาเพื่อที่จะ add new step นะครับ หากเราต้องการ step อื่นๆที่เอามาฝังไว้ในนี้นะครับ เราก็สามารถกดคลิกขวาเพื่อ add step ณส่วนนี้ลงไปได้เลยนะฮะ วิดีโอนี้ก็จะเป็นวิดีโอสอนการใช้งานคำสั่ง export นะครับ หรือการทำภาพระเบิดในตัวโปรแกรม BricsCAD เดี๋ยววิดีโอถัดไปนะครับ เราจะสอนเกี่ยวกับตัวที่เป็นรูปแบบของการทำภาพฉาย และการออกตัวที่เป็น Table List นะฮะ แล้วก็ตัวบอลลูนนั่นเองนะครับ ในส่วนของตัวที่เป็นงาน Layout กันฮะ